สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพวะภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทยนะครับรายการนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจที่จะผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยต่างๆของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางรายการได้เสนอเรื่องของการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกไปปรากฏว่าได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากเราจึงนำเรื่องเกี่ยวกับเห็ดมาเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในสัปดาห์นี้จะเป็นการแปรรูปเห็ดสารพัดแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแหนมทำน้ำพริกหรือว่าเห็ดสวรรค์ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอในเรื่องของการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก พอเห็ดเริ่มออกดอกก็เก็บกันไปขายสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวใช่ไหมคะ แต่แค่นั้นยังไม่พอเราจะนำเสนอวิธีการสร้างรายได้เสริมเพิ่มมูลค่าเห็ดของท่านผู้ชมให้สูงขึ้น และมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานขึ้นด้วยค่ะ เห็ดสดๆสามารถนำมาต้มยำทำแกงได้มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่ที่เราจะนำเสนอในวันนี้เราจะนำเสนอในสามรูปแบบที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
การที่เราต้องแปรรูปเห็ดเนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าเห็ดนะคะเพราะว่าในบางช่วงเนี่ยผลผลิตเห็ดออกมามาก แล้วก็ราคาตกต่ำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งการแปรรูปเนี่ยก็จะทำให้เก็บได้นานเป็นการเพิ่มมูลค่าเห็ดนะคะเห็ดที่เรานำมาแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นเห็ดตระกูลนางรมนะคะก็จะมีนางรมนางฟ้า อันนี้นะคะอันนี้เรียกว่านางรม อันนี้เรียกว่านางฟ้าแล้วก็นางนวลนะคะซึ่งพวกนี้เรียกรวมกันว่าเป็นเห็ดตระกูลนางรมนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์แรกที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเห็ดสวรรค์ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยก็เอาเห็ดพวกนางรมนางฟ้าเนี่ยค่ะมาฉีกเป็นเส้นนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ก็นำเห็ดที่ฉีกเนี่ยไปตากแดด ให้แห้งนะคะถ้าถ้าแดดจัดๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันแต่ว่าถ้าแดดไม่จัดอาจจะตากทั้งวันนะคะ ก็จะได้เห็ด เห็ดแห้งแบบนี้นะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีซอสปรุงรสมีน้ำตาลทรายมีพริกไทยมีงาขาวคั่ว มีหอมแดงเจียวแล้วก็มีลูกผักชีโขลกละเอียดค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนการทำนะคะก็เอาเห็ดลงทอด ในน้ำมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราตักใส่ไหนอะ หม้อ ทอดพอเหลืองอย่าอย่าเกรียมมากนะคะเดี๋ยวจะขม ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการปรุงรสค่ะ สำหรับการทำน้ำพริกเผาเห็ดนะคะ ก็เอาเห็ดพวกนางฟ้านางรมนี่แหละค่ะมาบดให้ละเอียด เสร็จแล้วก็เอามาทอดนะคะสำหรับเครื่องปรุงที่ใช้ก็จะมี อันนี้จะเป็น หอมแดง เสร็จแล้วทอดแล้วก็บดละเอียดนะคะอันนี้กระเทียมเจียวทอดบดละเอียดเหมือนกัน อันนี้ มะขามเปียกนะคะแล้วก็ พริกแห้งป่นทอดแล้วก็ป่นนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือทีนี้ขั้นตอนการทำก็คือหลังจากที่เอาเห็ดบดละเอียดแล้วเนี่ยเอามาลงทอดในน้ำมันก่อนให้สุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่าเห็ดสามารถทำอะไรได้มากกว่าการรับประทานสด แต่ยังสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับท่านผู้ชมได้อีก นับเป็นภูมิปัญญาไทยที่สามารถยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตรให้ยาวนานยิ่งขึ้น และมีรสชาติที่แสนอร่อยอีกด้วยค่ะ สนใจสูตรไหนก็ขอกันมาได้ ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยนะคะ
และในช่วงต่อไปนี้นะครับจะเป็นสารคดีสั้นเพื่อส่งเสริมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
ในแต่ละวันชาวบ้านบ้านป่าไผ่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่จะสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวด้วยการรวมกลุ่มปอกกระเทียมโทนเพื่อส่งให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านป่าไผ่นำไปทำเป็นกระเทียมโทนดองอันเลื่องชื่อ กระเทียมโทนเป็นกระเทียมที่ไม่สมบูรณ์เพราะโตมามีเพียงหัวเดียว การดองเริ่มที่ล้างกระเทียมแล้วหมักด้วยน้ำเกลือน้ำตาลและน้ำส้มสายชู หมักไว้หนึ่งเดือนแล้วล้างหมักซ้ำอีกเจ็ดวันเสร็จแล้วล้างให้สะเด็ดน้ำก่อนบรรจุขวด เติมน้ำปรุงที่ผสมน้ำผึ้งปิดฝาให้สนิทติดยี่ห้อกระเทียมโทนดองของดีฝีมือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านป่าไผ่ จุดเด่นอยู่ที่ความกรอบกลมกล่อมหอมน้ำผึ้งไม่ใช้สารฟอกผลิตด้วยวิธีธรรมชาติทุกขั้นตอน เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์